สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์ค่ะ
รายการที่ใส่ใจในทุกเรื่องที่คุณกินครับ
อืมวันนี้นะคะจะทำแต่เรื่องหวานๆค่ะ
อะไรครับน้ำตาล
มันอืมอยากจะ
อ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วไอซิ่ง
อะไร อืมขี้เกียจคุยกับเทียถึงคุยกับท่านผู้ชมดีกว่านะคะวันนี้จะสอนวิธีทำคัสตาร์ด
อ้าว อะไรครับ คัสตาร์ด
คัสตาร์ดดูปากดิฉันนะคะคัสตาร์ด
ดูอะไรนะครับดูปากดิฉันนะคะคัสตาร์ด
อ่า นะคะคัสตาร์ดนะคะเป็น peach custard นะคะ
ครับ ครับผม
อ่ะคนไทยอาจจะงงคัสตาร์ดคืออะไรพุดดิ้งคือคัสตาร์ดกับพุดดิ้งหลายคนจะสับสนกันนิดนึงอ่ะ
อืม ใช่ผมก็ยังสับสนคืออะไรครับ
พุดดิ้งนะคะแล้วเราขอเล่าเรื่องพุดดิ้งก่อนพุดดิ้งเป็นขนมหวานที่มักจะมี base ของเจลาตินหรือขนมปัง
ครับ อ่า
เป็นขนมหวานของเหมือนขนมของคนแบบ ไม่ค่อยมีสตังค์อ่ะ
ไม่ค่อยมี อ่าตายละ
อ่ะ พุดดิ้งนะคะของคนอังกฤษนะคะก็จะใช้ขนมปังที่แบบอยู่ในตู้เย็นมันนานมากไม่สามารถรับประทานได้ปลาหัวหมาแตกเราก็จะเอาส่วนผสมของไข่แดงกับนม
ครับ อ่า ครับ ครับ
ใส่เข้าไปทำให้มันนุ่มแล้วเอาไปอบนะคะ
นั่นคือพุดดิ้ง
อันนี้คือพุดดิ้งนะคะแต่คัสตาร์ดไม่มีส่วนผสมของพวกขนมปังหรือเจลาติน
ครับ อืม
มันจะเป็น base ของตัวไข่แดง and cream น้ำตาลเท่านั้น
ของคนรวยว่างั้นแหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ มัน refine เนื้อเมื่อเราจะบอกว่ามัน
ครับ
refine เนื้อละเอียดกว่าเนื้อมันจะละเอียดละมุนแบบนุ่มลิ้นอะค่ะ
ครับผม อ่า
คือถ้าเราทานพุดดิ้งแล้วก็สามารถราดคัสตาร์ดลงไปได้นะคะ
ทานคู่กันได้
ทานคู่กันได้นะคะ อย่าสับสนระหว่างพุดดิ้งกับคัสตาร์ดนะคะ
โอเค
แต่วันนี้ภัทรวรินทร์จะทำพีชคัสตาร์ด ตีแบบคนฝรั่งเศสให้มันฟูฟ่องนะ
อยากกินเลยพูดแล้วก็อยากกินแล้ว
นะทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
เข้าสู่ช่วงของ Delight Me นะคะ วันนี้จะทำเมนูเป็น peach กับ egg custard แต่ egg custard ของเมย์ในวันนี้นะคะ เป็น egg custard แบบคนฝรั่งเศสนิดนึงนะคะ เราจะใช้วิธีตีบนน้ำร้อนแล้วมันจะออกมาเป็น egg custard ที่ฟูฟ่อง light แล้วก็หวานหอมด้วยนะคะ ส่วนผสมนะคะมีไข่แดง ห้า ฟองนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ พีชนะคะ เป็นกระป๋องก็ได้นะคะ หรือถ้า in season นะคะ สามารถซื้อเป็นสดก็ดีนะคะนะคะ เราจะใช้ digestive cookie หรือ graham crackers นะคะ vanilla essence นะคะ และเหล้า amaretto นะคะ ก่อนแรกนะคะ เราจะเริ่มจากเอาพีชของเรา เปิดกระป๋อง เนี่ย อืม ถ้าเปิดได้นะคะเนี่ยเนี่ย อ๋อ ที่เปิดกระป๋อง เยี่ยมมากเลย โอเค อ่า เราจะใช้พีชของเราเนี่ยนะคะ เป็นพีชกระป๋อง เป็นซีกๆนะคะ แล้วก็เอามาบน grill ที่เป็นตะแกรงอย่างนี้นะคะร้อนๆเราจะ grill ให้มีสี นะคะ น้ำตาลที่อยู่ในพีชจะทำการ caramelize แล้วจะพีชจะมีสีที่สวยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปเติมน้ำมันเพิ่มยิ่งพีชกระป๋องมันมีน้ำตาลของเขาอยู่แล้วนะคะ อันนี้ก็ปิดไปนะคะ เสร็จแล้วเอาไข่ไก่นะคะ ไข่แดง ไซส์กลาง ห้า ฟอง น้ำตาลทรายขาวนะคะ ไข่ไก่สมมุติเราใช้ไข่ไก่ หก ฟองก็น้ำตาลทรายน้ำตาลขาวหนึ่งช้อนต่อไข่ไก่หนึ่งฟองก็ห้าฟองสาม สอง สาม สี่ ห้าโอเค อามาเรโต้นะคะอย่าเยอะนะคะประมาณ ประมาณนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราก็อ่าที่สำคัญวานิลลานะคะ วานิลลาหนึ่งช้อนชานะคะอืมเทไม่ออกก่อนแรกนะคะเราควรเปิดขวดนะคะเป็นไอเดียที่ดีมากๆเปิดขวดปุ๊บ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 ตุ๊บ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 โอเค เดี๋ยวเรามาดูพีชของเราสิคะ ว่าสียังไม่ได้นะคะต้องรอให้สีเขาได้ก่อนนะคะ เราจะวิสตัว egg custard ของเรา บน น้ำเดือดเนี่ยนะคะ เพื่อให้ไข่ไก่ของเราสุกนะคะแล้วก็ฟูฟ่อง คราวนี้ถ้าไฟมันจะแรงไปสิ่งที่เราจะได้คือไข่คนเราไม่อยากได้ สิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นตีไปเรื่อยๆไฟไม่ต้องแรงมากต้องใจเย็นๆนิดหนึ่ง ถ้าเรารู้สึกว่าไข่ของไข่ไก่เราเริ่มมันจะสุกเกินเอาออกมาจากเตานะคะตีเรื่อยๆ คัสตาร์ดของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะฟูฟ่องสวยงาม คราวนี้ พีชของเราคัสตาร์ดของเราหวานมากนะคะไม่จำเป็นต้องเติมน้ำตาลในอะไรทั้งนั้นเราจะเอา พีช เนี่ยนะคะ สไลซ์ ข้างใต้คราวนี้เราใช้ digestive cookies ของเรานะคะ โรยอีกที นะคะอย่าละเอียดมากเราจะให้มันเป็นคำๆ เสร็จแล้วนะคะราด egg custard อยากจะบอกท่านผู้ชมว่าแค่นั้นเลยเสร็จแล้ว เป็นขนมหวานที่ทำง่ายมาก แต่ถ้าทำให้เพื่อนรับประทานนี่ ดังแน่นอน นี่อร่อยว่าก
เฮ้ยนี่แป๊บนึง
อะไร
นี่พูดเล่นเอาจริงเอาจริงหรือเอาเล่นเนี่ย
เอาจริง เขาเอาจริงแล้วเอานี่เทียน
เอาจริง
นี่คือ
ครับ
นะคะ
อะไรฮะ
เนื้อ
เนื้อ
Prime Grade A ชิ้นนี้ดิฉันรักยิ่งกว่าสามีอีก
ครับ ทำไมครับ
มัน มันเป็นมันเป็น
มันเป็นหมอนได้ด้วยเหรอว่าไงฮะ
มันเป็นที่สุดของเนื้อของ คือ คือเข้าใจ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยขอดู
เดี๋ยว คือเข้าใจว่าคนชอบทานวากิว
อืม
ชอบทานมัตสึซากะโกเบ whatever นะคะ แต่ว่าคนที่ชอบกินสเต็กนะคะ อย่างเมย์เนี่ย
ครับ
ต้องเป็น ยู เอส beef only นะคะ
ใช่
แล้วก็ prime grade A เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อที่ติดซี่โครงนะคะ มันกำลังดีนะคะ หอมเนื้อนี่หอมหวานเอามาทำสเต็กหนาๆนี่สุด
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะทำสเต็กสามแบบนะคะ ยู เอส Prime Grade A วันนี้จะทำเป็น roast beef หนึ่งนะคะทานกับ jus นะคะ
หนึ่ง roast beef
สอง เป็น barbecue beef นะคะ
ครับ
จะทำซอส barbecue แล้วก็ grill นะคะ สามนะคะเป็น dry rub นะคะ เป็นส่วนผสมของพวก herbs and spice ต่างๆ
ครับ
แบบแห้ง แล้วก็ rub แล้วก็ไป grill ไปทอดกับเนยอีกที เพราะฉะนั้น เนื้อชิ้นนี้จะ prepare ให้ สาม แบบ แล้วแต่คุณท่านผู้ชมที่บ้านชอบรับประทานนะคะ
ครับ
ก่อนแรกนะคะ เราจะทำตัวชูนะคะ หรือซอสที่จะทานกับ
ครับผม
roast beef เราจะเอากระดูกนะคะ ถ้าสามารถหากระดูกวัวได้ เอากระดูกวัวเลย
โอเค
แต่ถ้าไม่ได้กระดูกหมูเซ็งติงติงใช่
ได้เหมือนกัน ไม่จำเป็นต้องเป็นวัวใช่ไหมฮะ
ก็มันบางทีมันหายากอ่ะ
ถ้าไปตลาดแถวบ้านแล้วกระดูกวัวหมดปุ๊บเอากระดูกหมูก็ได้
มันไม่ค่อยมีด้วยซ้ำอ่ะพวก
แพงไม่ได้เกี่ยวกับราคาด้วยแค่หายาก
ไม่ได้เกี่ยวกับราคาว่าหายากเพราะโรงแรมมักมักจะเหมาไปหมด
อ๋อ
นะคะ
โอเค
เราจะเอากระดูกของเราไป brown ก่อนนะคะ brown ก็คือทำให้มันเป็นสีน้ำตาล
ครับ ครับผม
ในเมื่อเราไปทำเป็นสต๊อกนะคะ หรือน้ำซุป น้ำซุปเราจะได้มีสีน้ำตาลที่สวยงาม
อ๋อ
ไม่ใช่แบบใสกุ๊กกิ๊กเหมือนแบบ แกงจืดอ่ะอ่านะคะ
อ่าเข้าใจ ครับผม
คราวนี้เรามาดูเนื้อของเรานะคะ
ตื่นเต้นอ่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
มันมันดูเซ็กซี่มาก
เซ็กซี่ไหมเนาะ
คือถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นแบบลาตินอเมริกันแบบว่าดูเป็นแบบว่ามาจากอเมริกาใต้
อืมนะ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นไก่เป็นเป็น
เป็นยังไง
ติ๊กติ๊กอะไรนะพี่ติ๊กอะ
ติ๊กชิโร่
ไอ้ติ๊ก
ไม่ใช่ติ๊กพี่ติ๊กดิติ๊กเจษฎาพรนะพี่แดงไบเล่ใช่ไหม
เออ ถ้าเดือดชิ้นนี้เหมือนพี่ติ๊ก
แต่เราจะติ๊ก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 กลิ่นสีเออติ๊กติ๊กเจษฎา
นั่นแหละ
โอ้เพิ่งดูเพิ่งดูพี่แกขนาดผมเป็นผมเป็นผู้ชายผมยังแบบเห็นแล้วแบบ
แม่สุดยอดไหม
ปกเปรียวเลย
เหรอ
หนวดอย่างนี้
ตกลงเองยังไงเนี่ยเองยังไงเนี่ย
บ้าผมชอบผู้หญิงพี่เมย์ก็รู้แหม
ชิ้นนี้เก็บไว้เราเอาไม่เอาทำอะไรเพราะไม่เท่ากันดูข้างใน
ครับ
เนื้อสวยงาม marbling กำลังดีไขมันไม่เยอะเกินนะคะ
ไหน ครับผม
ก่อนแรกเราทำ roast ใช่ไหมคะ roast ขอชิ้นหนาขนาดนี้
โอ้
อืม
ดูสิครับคุณผู้ชมพี่เมย์เป็นคนใจกว้างขนาดไหนฮะเวลาตัดเนื้อออกมาให้คุณผู้ชมดูที่เราทำกันเนี่ยคือเรียกว่าไม่งกไม่งกอ่ะเอางี้ดีกว่า
คือ ไม่งอเพราะว่ากินเองไง
กินเอาเออเออพูดดีพูดดี
อันนี้เราจะไปทำ roast beef นะคะ
ครับ
ส่วนที่เอามาทำบาร์บีคิวจริงๆเอาชิ้นนี้ไปทำบาร์บีคิวก็ได้นะคะ
เดี๋ยวก่อนพี่เมย์ยังงงทั้งทั้งชิ้นนี้ทั้งดุ้นนี่กี่กี่กิโลครับ
หกจุดห้ากิโลค่ะ
หกจุดห้า กิโล
เนื้อนะคะจะกินนิ้วเดียวไม่ได้มันต้องกินสองนิ้วครึ่ง
คือมันเราไม่ใช่ร้านอาหารที่แบบว่าหน้าเลือดจะมาค่อยๆให้แบบว่าที่
เราไม่ได้ขาย
เราไม่ขาย
เราจะกินเอง
โอเค
ชิ้นนี้จะทำเป็น dry rub โอเคโอเคค่ะชิ้นนี้นะคะเราจะเอาไปทำเป็น roast นะคะ
ครับ
roast นี่ก็คือการที่เราทำสุกแบบอุณหภูมิต่ำๆใช้เวลาช้าๆเหตุผลเนื้อจะได้ไม่เครียดนะคะมันจะได้นุ่มนุ่ม
ครับ อันนี้เรื่องจริง
เรื่องจริงนะคะเนื้อ roast beef นะคะจะค่อนข้างทานมี medium to rare นะคะ
ครับผม
จะไม่ทาน well done เด็ดขาดนะคะจะแดงนิดนึงแต่จริงๆแล้วมันก็คือสุกแล้ว
ฮะ
มันก็คือสุกแล้วนะคะอยากให้ลองลองรับประทานแบบแบบนี้นิดนึงนะคะ
ครับผมเปิดใจหน่อย
เปิดใจหน่อยนะคะนี่นะคะเราก็จะเอากระเทียมเนี่ยนะคะ
ครับ
ถู
อันนี้ถูเพื่ออะไรฮะเหมือนทำความสะอาดเขาหรือว่าไงฮะ
ไม่ค่ะก็ให้รสชาติกับเขาค่ะเอา baking tray มาค่ะไม่ต้องใส่อะไรมากนะคะกระเทียม
เกลือ
เกลือเกลือแล้วก็พริกไทยใส่พริกไทยไปเลยจ้ะเทียน
ครับ
อันนี้กระดูกของเราที่เราเมื่อกี้นี้ไปใส่เตาอบให้มันบราวน์นะคะเราก็จะใส่ในน้ำสต๊อกหรือว่าน้ำซุปแล้วก็ต้มไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะมีส่วนผสมของแครอทหอมใหญ่แล้วก็ celery ด้วยนะคะอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะคะเอาด้านที่เป็นหนังขึ้นนะคะใส่ในเตาอบหนึ่งร้อยห้าสิบองศานะคะ
ครับ
คราวนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยเป็นของ
ครับ
roast beef เรารอก่อนนะคะเราจะทำซอสบาร์บีคิวซอสที่จะทำอันต่อไป
โอเค
บาร์บีคิวซอสแล้วเทียนเคยทำไหม
เคยซื้อมาทำครับซื้อมาทานพูดผิด
เคย ซื้อมาทานเป็นขวดใช่ไหมอ่านะคะ
แบบสำเร็จรูป ยังไม่เคยทำเองฮะ
ไม่เคยทำเองทำ
มันดูยุ่งยากมันไม่ยากเหรอพี่
ไม่ได้ยากเลยนะคะก่อนแรกเทียนเอาเนยใส่ในกระทะให้พี่นะคะ
โอเค ได้ครับ
เอาไป นะคะ
เนยต้องเป็นเนยจืดเท่านั้นนะครับ
เนยจืดนะคะเวลาทำอาหารเราไม่ใช้เนยเค็มไม่งั้นเราจะบังคับหรือว่า เดาความเค็มของอาหารไม่ได้เพราะเนยบางอันมันเค็ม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  นี่นะคะ
หอมใหญ่
หอม out หอมใหญ่
โอเค
คือเราจะได้ความหวาน
ครับหอมใหญ่
หอมใหญ่แล้วนะคะ หอมใหญ่ใส่เข้าไปคราวนี้นะคะ เราจะผัดให้มัน sweat
ครับผมคือให้เหงื่อมันออก
หรือเหงื่อออกเออ เก่งมากเทียนเอ้ย
อืม
เสร็จแล้วนะคะ หัวใจของบาร์บีคิวมาหน่อยบาร์บีคิวซอสคือซอสมะเขือเทศนะคะ ซอสกระต่ายและซอสไก่งวง แล้วก็เครื่องเทศนะคะ มี cumin cayenne pepper อันนี้ก็จะทำ
ซอสมะเขือเทศง่ายๆอะไรก็ได้
ใส่เลยค่ะ
เยอะไหมฮะ
ใส่เยอะเลยค่ะ cumin กับ cayenne pepper นะคะ
โอเคหัวใจหลักมันคือซอสมะเขือเทศนี่แหละใช่ไหมฮะที่ทำให้สีมันเป็นอย่างนั้น
โอเคพอค่ะ พอ ใช่ จะซอสมะเขือเทศมะเขือเทศสดแล้วแต่สูตรใครสูตรมันนะคะ
ครับผม
เสร็จแล้วของพี่ก็
น้ำผึ้ง
น้ำผึ้ง เราจะให้ความหวาน
อ่ะมาละสีมันมาละ
อ่า สีเริ่มบาร์บีคิวยัง
มาแล้วครับ
อืม
อ๋อใช้ทาบาสโกเพื่อแทนความเอ่อเจ้มจ้นของของอ่า
อือหือ ใช่ค่ะ โรยด้วยเกลือนิดหนึ่งอ่ะ
ครับ
คน คราวนี้เราจะทำตัว dry rub นะคะ เราจะมีส่วนผสมของ paprika paprika นะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากคือ garlic powder นะคะทำไมเราไม่ใช้กระเทียมสดหรือว่า paprika สดนะคะ เพราะเวลาเอาไปทอดเสร็จแล้วมันจะไหม้
อืม
มันจะไหม้ทันทีแล้วเราก็จะได้กระเทียมไม่ไหม้ที่อยู่บนเนื้อแล้วมันไม่น่ารับประทานเลยนะคะ
ใช้นี้ได้เหมือนกัน garlic powder
ใช่ garlic powder นะคะ แล้วคราวนี้ celery salt นะคะ หรือ celery powder นะคะ rub ของเรานะคะ เราจะใส่อะไรก็ได้ dry rub ก็คือพวกเครื่องเทศและ spice นะคะ
ครับ
ที่เราเอามาหมักตัวตัวเนื้อของเรานะคะ แล้วก็ใส่ cumin นิดนึง เนื้อเรา
ครับ
นี่เลย
คลุกไปเลย
คลุกไปเลย beautiful นะฮะ ใส่ dry rub ของเรา นี่ เสร็จแล้วเราเอากระทะที่จะทำ
ครับ ว้าว
grill นะคะ
ครับผม
เปิดไฟแรงสุดนะคะ คราวนี้เทียนพี่จะทำบาร์บีคิวตรงนี้อีกทีหนึ่ง
โอเค
อ่า ระวังนะ อ้าวแล้วค่ะ
หอมแล้วอะ
คราวนี้เนยของเราก็
พร้อมที่จะลงแล้วใช่ไหมล่ะฮะกระทะ
เริ่มร้อน นะ แล้วก็ลง คราวนี้เวลาลงอย่าดุกดิกเนื้อมันมาก just
ครับ
ทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ
ทำไมฮะมันจะเกิดอะไรขึ้น
ไม่งั้นเราจะไม่ได้เส้นที่สวยงามนะคะ อ่าคราวนี้เราก็ได้ทำบาร์บีคิวซอสของเรา
อ๋อ สองเมนูแล้วนะ บาร์บีคิวที่ตะกี้เราเราทำซอสบาร์บีคิวเราเอามาทาบนเนื้ออีกชิ้นใช่ไหมฮะเพราะเมนูนี้เราจะทำอะไรนะครับ
ค่ะ ใช่เนื้อกิน อันนี้ก็ไปเป็น grill นะคะ เป็นบาร์บีคิว
ครับ
เอาเนี่ยแหละ เอ้ย ควันมา อ่า
มันดูน่ากินไปหมดเลยอ่ะพี่ผมเลือกไหม
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้เราก็ทอดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
เราเทียนกินประมาณไหน
medium rare
medium rare เหมือนพี่เลยแทบจะดิบนะคะก่อนที่เราจะรับประทานได้นะคะเราต้องพักเนื้อก่อนเพราะฉะนั้นเวลาอะไร
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่คือเสร็จแล้ว
แล้ว
แต่แค่รอสิบห้านาที
รอสิบสิบนาทีอ่ะให้มันพักนะคะ
โอเค เข้าใจแล้ว
ทีนี้ก็เสร็จแล้วเหมือนกัน
ง่ายเนอะจริงๆแล้วเนื้อเนี่ย
ไม่ได้ยาก
ไม่ได้ยุ่งยาก คือจริงๆแล้วเนี่ยยิ่งเนื้อคุณภาพดีเนี่ยสามารถแค่โรยเกลือพริกไทยแล้วก็เอาไป่
ใช
เซียแล้วก็เอาไป
ใช่
grill แป๊บเดียวก็สามารถทานได้เลย
ถูกต้องนี่ก็ขอขอบเขาอีกนิดนึง
ครับผมเมื่อกี้สงสัยครับเห็นพอหลังจากที่พี่เมย์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
grill ทอดเนื้อเสร็จแล้วเห็นเอาน้ำมันที่มันได้จากเนื้อเนี่ยขึ้นมาราดอีกรอบหนึ่ง
ค่ะ ได้ ราดคราวนี้เวลาเนื้อมันหายเครียดแล้วมันค่อยๆคลายตัวมันจะดูดน้ำที่อยู่รอบข้างมันหมดเข้าไปในตัวเนื้อถ้าเรามีเนยซอสอะไรที่อยู่ข้างๆมันจะดูดเข้าไปใหม่
ทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อแล้วมันก็จะทำให้เนื้อเนี่ยมันยังคงความจูซี่อยู่
อ่าจูซี่อยู่ใช
โอเค่นั่นคือเทคนิคนะครับ
ค่ะ อ่านั่นอีกเทคนิคหนึ่ง อืมอันนี้ขออีกนิดนึงนะคะเพราะว่า เขายังค่อนข้างหนา
ครับผม
อ่ะ
พระเจ้าจอร์จ มันดูดีทีเดียวครับ นี่คือ roast beef ที่สมบูรณ์แบบแล้วนะครับ
ไปเอาจานสวยๆก่อน
อ่า
เพื่อที่จะเอา
คือหลักการเดียวกันคือหลักการที่ว่าเนี่ยคือหลักการที่ว่าพอเราเนื้อเนื้อเราเนี่ยเราเพิ่งคลุกเสร็จนะครับเราถ้าเกิดเรามาทานเลยปะเนี่ยมันจะมันยังเหนียวอ่ะ
ใช
มันต้องผ่อนคลายให้มันเขาเรียกอะไร
่ relax relax
คลายความ stress ของมันความเครียดของมันโดยการปล่อยไว้สักสิบถึงสิบห้านาที
relax ใช่ ใช่ relax
ถ้าจะบอกว่าอาหาร ชิ้นไหนที่เซ็กซี่ที่สุดผมก็ต้องยกให้สเต็กนี่แหละครับพี่เมย์
อือฮึ นี่คือ perfectly medium rare เลยค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะครับในการเคลื่อนย้ายเนื้อทีละยี่สิบชิ้น สะใจอ่ะ พาสลีย์นะครับแล้วก็เอามาโรยหน้าเพื่อแบบว่า
โรยหน้า อ่าเพื่อสวยงาม
สวยงาม
เสร็จแล้วหนึ่ง
ไม่ไหวแล้วมันทรมานนะพี่
สอง
สองอันนั้นคือตั้งใจแหละครับที่มันเป็นแถบๆอย่างเงี้ย
ตั้งใจ เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูเป็นแผลตกสะเก็ดแบบนั้นนี่คือตั้งใจใช่ไหมครับพี่เมย์
กูตั้งใจ
โอเค คุณผู้ชมดูสิครับสีชมพูเขาเรียกว่าพิงค์อะไรนะครับพี่เมย์
เป็น ก็สีพริกอ่ะ
เออ มันเป็นสีชมพูที่ปรากฏอยู่บนเนื้อคุณภาพดี สุดยอด
สักครู่นะคะเดี๋ยวอันนี้เราจะทำรู เพื่อที่จะราดอีกที โอเค roast beef ของเรานะคะมันดูอาจจะดูแดงนะคะแต่คราวนี้เราเอาสต๊อกที่เราได้เคี่ยว
อ๋อ ครับ
ไว้สักพักหนึ่งนะคะเราจะมาทำ
ทำอะไรครับพี่เมย์
ซอสนะคะนี่เห็นป้ามันเข้มข้น นะคะเราก็จะใส่เกลือ
เกลือครับน้ำสต๊อกที่เราต้มมาไว้แล้วนะฮะเราก็เอามาปรุง
อันนี้เคี่ยวมานานมากพริกไทยนะคะ
เกลือพริกไทยเนี่ยขาดไม่ได้อยู่แล้วนะครับในอาหารฝรั่งเกือบทุกชนิด
ครับผมแล้วก็ อีกนิดนึงก็คือตัวเนยนะคะ
เนยจืด
เนยจืดนิดเดียว
อย่าลืมนะครับ เนยจืด
อือฮึ
ใครบางคนบอก เอ้ย ฉันมีแต่เนยเค็มที่บ้านเอาไว้ทาขนมปัง
ไม่เอา
ลงทุนนิดนึงครับ ไปซื้อเนยจืดดีกว่า
<laughs> อืมโอเค เสร็จแล้วเอา corn starch corn starch ลงไป
ครับ corn starch ก็คือแป้งข้าวโพดนั่นเองนะครับ
อืม ลงไปนิดเดียวเพื่อทำให้
มันอยู่ตัวเหนียวเกาะตัวกัน
เหนียวเกาะตัวกัน
เออความรู้แน่นเหมือนกันนะเราเนี่ย โอ้ ล้ำอ่ะ ล้ำอ่ะ โรยด้วยพาสลีย์เหมือนเดิมครับ เพื่อตกแต่งให้มันดูเขาเรียกว่า
ค่ะ ฮะ
add value ให้มันดูมีราคามากขึ้น
ให้มันมีสีสันหน่อย
เออจะหล่น จะหล่น จะหล่น
จะหล่นจะหล่น
จะหล่น
โอเค เนื้อสามแบบของเรานะคะ เป็น Prime ยู เอส Grade A แบบ roast beef แบบ อ่า dry เขาเรียกนะ dry rub แล้วก็บาร์บีคิวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับ เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวจะหมดก่อน
อืมอ่ะเอามา
จานที่สองครับ
ตัว dry rub นะคะ ตัว dry rub อันนี้ที่เราไปทอดกับเนยอีกทีหนึ่งนะคะรสชาติจะเจ้มจ้นกว่าอีกนิดหนึ่ง
ครับผม ครับ คือมันจะค่อนข้าง เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ ผ่าน ผ่านการปรุงแบบว่ามีมีความ
อืม อืมอืมอันนี้มัน
มีความหนา มีความ เอ่อ รสชาติมันจะเข้มข้นกว่า อืม อะไรนะ เครื่องเทศที่พี่ใส่ไปอะ
Cumin paprika garlic powder celery salt พริกไทย
ชอบ ชอบนี้มาก
ชอบไหม
มาก
สุดท้ายนะคะ
บาร์บีคิว
บาร์บีคิว อืม มันอร่อยทุกอัน แต่ว่าให้เมย์เลือกเมย์ต้องเลือก roast เพราะว่าได้รสชาติของเนื้อมากที่สุด ราคานี้เราไม่พูดอะไรกันใช่ไหมคะ
คือ อ่ะต้อง
อร่อยมาก
ถ้าใครไม่เคยเห็นหน้าคนมีความสุขดูหน้าผมตอนนี้ไว้นะครับ
อร่อยมาก ไม่มีอะไรสู้ได้นะคะ สเต็กนะคะ ถ้าเราใช้เนื้อที่มีคุณภาพที่ดีนะคะ ไม่จำเป็นต้องแพงที่สุด แต่ว่ามีรสชาติที่หวานหอมอร่อยนะคะ
จะบอกว่าจานแรก โรส มันจะได้รสชาติของเนื้อ
หวานหวานของเนื้อเลย
ความเป็นธรรมชาติของมันที่มันแบบว่ามีความหวานในตัวของมันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ไอ้รับนี่มันจะเผ็ดเผ็ดหน่อย
ผมชอบจานที่สอง
มันจะเผ็ดเผ็ด
คือถามว่ามันปรุงแต่งเยอะไหม ก็ด้วยด้วยด้วยเครื่องปรุงอย่างปาปริก้าอะไรก็แล้วแต่ทำให้มันมีรสชาติที่เผ็ดขึ้นมาแต่ไม่รู้ทำไมผมรู้สึกว่ามันเข้ากับเนื้อ
อืม ฮะ อืม
เนื้อชนิดนี้มาก
อ่า อันนี้ก็จะบาร์บีคิวจะหวานหวาน
หวานหวาน หวานหวานบาร์บีคิวแต่ก็อร่อย
อันนี้แบบสาวๆที่ชอบเป็นหวานหวานหน่อยมีรสชาติน่านะ
ทานคู่กับถั่วแขก ไอตัว French bean
ครับผม วันนี้นะคะเมนูของเราประสบความสำเร็จนะคะเราต้องขอบคุณอย่างรุนแรงเลยนะคะ
perfect อย่างมากครับ
บริษัทโจโคต้านะคะ ที่นำวัตถุดิบดีๆ ให้กับพวกเรานะคะ แล้วสำหรับท่านผู้ชมที่อยู่ที่บ้านนะคะ ที่อยากตามรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์นะคะ อย่าลืมตาม ไอ จี ของเรานะคะ ภัทรวรินทร์หรือ
เทียนไรอันครับแล้วก็สำหรับ
นะคะ
Facebook ครับ ใครที่อยากจะติชมรายการ มีเมนูที่อยากจะทาน
ครับ
แต่ว่าไม่รู้จะทำยังไงหรือทำไงให้อร่อย
อ่า อืม
เข้ามาแวะคอมเมนต์นะครับที่
อืม
Facebook ของเราที่เอ่อเรื่องกินเรื่องใหญ่
ค่ะ
by ภัทรวรินทร์ครับ
ค่ะหรือ เมย์ I Party นะคะ วันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านผู้ชมจริงๆเลยนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าในรายการเรื่องกินเรื่องใหญ่ by ภัทรวรินทร์ค่ะ สวัสดีคร
สวัสดีครัั
บ
บ
<laughs> ใครจะมากินเบ้า
ด่วนครับ
มามาแล้ว